สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาชมสวนข้าวโพดนะคะ แต่ไม่ใช่สวนข้าวโพดของครูจอยนะคะ เป็นสวนข้าวโพดของญาติค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับทุ่งนาของครูจอยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะข้าวโพดกำลังงามเลยนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมคะ ด้านหลังนะคะ ทุกคน ข้าวโพดนะคะ จะเป็นพืชตระกูลพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ขออธิบายแบบครูวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะว่าครูจอยเป็นครูวิทยาศาสตร์ค่ะทุกคน ข้าวโพดเขาจะเป็นพืชตระกูลพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยว เราจะสังเกตลักษณะง่ายๆนะคะ เริ่มจากใบก่อนนะคะ ทุกคน ใบเขาจะมีลักษณะเส้นใบเป็นเส้นแบบขนานคำว่าเส้นแบบขนานก็คือเวลาเราฉีกใบเนี่ยค่ะเขาจะเป็นเส้นยาวนะคะ ก็เหมือนกับต้นข้าวนี่แหละค่ะ ต้นข้าวก็เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ทุกคน ทีนี้มาดูว่าเราจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าข้าวโพดนะคะ ดอกไหนเป็นดอกตัวผู้ ดอกไหนเป็นดอกตัวเมียนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกนี้เขาเรียกดอกตัวผู้นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้ค่ะทุกคนเขาเรียกดอกตัวเมียนะคะ ในลำต้นหนึ่งต้นของข้าวโพดเขาจะมีทั้งต้นดอกตัวผู้และดอกตัวเมียนะคะ ทุกคน บรรยากาศสดชื่นมากเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวครูจอยจะให้เพื่อนๆชมนะคะ บรรยากาศ เห็นไหมคะข้าวโพดสูงกว่าคนค่ะข้าวโพดสูงกว่าคนแล้วค่ะทุกคน ไม่ใช่ข้าวโพดครูจอยนะคะ เป็นข้าวโพดของญาติค่ะ แต่ว่าสวยจริงๆนะคะ มุมนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่ครูจอยเดินมาแล้วก็ถ่ายคลิปที่ตรงนี้นะคะ ซึ่งจะไกลจากที่ทุ่งนาครูจอยนิดนึงค่ะทุกคน แต่ก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ แล้วก็แชร์ให้ได้นะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ